สวัสดีครับ พวกเรา EXDAY วันนี้เราจะมาชวนคุณคุยในเรื่องของแบรนด์ในยุคของปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเหตุผลที่ว่าทำไมจะต้องสร้างแบรนด์ มีคนถามมากมายเลยนะครับว่าแบรนด์เนี่ยมันจำเป็นด้วยเหรอสร้างไปทำไม ทำไมเราไม่ไปทำการตลาดไปทำโปรโมชั่นไปเลย แต่ประเด็นมันก็คืออย่างนี้ครับ ถ้าเราขายได้มันก็ดีใช่ไหมฮะ แต่ถ้าว่ามันขายไม่ได้เนี่ยทั้งๆที่เราก็ลดราคาแล้ว แถมก็แล้ว มันก็ต้องกลับมานั่งคิดแล้วล่ะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นด้วยเหตุผลอะไร ที่เขายังไม่ซื้อสินค้าหรือบริการของเรา ผมมีเหตุผลอยู่สามข้อนะครับ ข้อแรกก็คือ คนเราสมัยนี้เวลาน้อยลงครับ ของมันมีให้เลือกเยอะ ตัวเลือกมันก็เยอะครับ ข้อที่สอง สินค้าที่มันใกล้ๆกันเนี่ย คุณลักษณะก็โดดเด่นไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ พอไปเจออย่างนี้เนี่ย คนก็เลือกที่ราคาสิครับว่าใครถูกกว่า ข้อที่สามแน่นอนครับ คนเราเดี๋ยวนี้ซื้ออะไรเนี่ย เรื่องของความไว้ใจและความน่าเชื่อถือมาเป็นลำดับต้นๆ เดี๋ยวนี้เดินไปดูของหน้าร้านไม่พอนะครับ ต้องกลับมาเช็คที่เว็บด้วย ยิ่งถ้าเกิดเห็นว่าแบรนด์คุณเนี่ยไม่มีใครรู้จักเลย ไม่มีใครรีวิวเลย โอกาสที่สินค้ามันจะแป๊กขายไม่ได้มีสูงนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับ เวลาที่คุณไปซื้อโทรศัพท์มือถือในร้านเนี่ย เดี๋ยวนี้มีแบรนด์เยอะแยะมากมายเลย แต่ส่วนใหญ่เราก็มักจะหยิบแบรนด์ที่เรารู้จักก่อนใช่ไหมครับ หรือว่าก็จะต้องเป็นแบรนด์ที่สื่อสารอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณมั่นใจแล้วว่าฉันอยากได้แบรนด์นี้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่หยิบแบรนด์นั้นเนี่ย มันมีเหตุผลอยู่อย่างหนึ่ง อาจจะเป็นเพราะว่าเงินคุณไม่พอนั่นเองครับ จริงไหมครับ และนี่คือสามข้อที่ผมสรุปมาให้ว่าทำไมเราควรจะต้องสร้างแบรนด์ การเป็นแบรนด์ที่มีคุณค่ามันพิสูจน์ด้วยกาลเวลาและการทำอย่างต่อเนื่องครับ ยกตัวอย่างเช่นโค้กเนี่ยอยู่มานานและมีมูลค่าถึง หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ถ้าถอดชื่อโค้กออกแล้วเหลือเพียงแค่น้ำดำ คุณเชื่อไหมครับว่ามูลค่าเหลือไม่ถึงครึ่งเลยนะครับ ทุกอย่างในโลกนี้มันจึงสามารถเป็นแบรนด์ได้ทั้งนั้นเลยนะครับ แม้กระทั่งตัวคุณเอง ผมมีสามข้อสำคัญต่อการสร้างแบรนด์ให้เกิดนะครับ ข้อแรกต้องสร้างความแตกต่างให้เกิดขึ้นซะก่อน อาจจะบอกว่าถ้าเขาอยู่ที่ตรงซ้าย เราไปที่ขวา เราอาจจะต้องลองคิดสวนทางดูนะครับ หรือว่าเขาเป็นขาว เราก็อาจจะต้องลองเป็นดำเพื่อพื้นที่ของการยืนของแบรนด์เราที่แตกต่าง อาจจะต้องคิดอะไรที่มันสวนทางออกไป ดังนั้นคำว่าไม่เหมือนใครและเป็นสิ่งที่ลูกค้ายังต้องการจึงสำคัญมากครับ เพราะว่าในโลกใบนี้ ขายสินค้าเพียงอย่างเดียวไม่ได้ แต่คุณอาจจะต้องสร้างเผ่าพันธุ์ สร้างสิ่งที่เป็นสาวกของคุณเอง กินสุกี้เดี๋ยวนี้ก็อาจจะต้องกินตี๋น้อยใช่ไหมครับ หรือว่าคุณอยากจะได้แล็ปท็อปคุณก็อาจจะต้องไปซื้อ MacBook Pro กินกาแฟยังจะต้องมองหา Starbucks เลย หรือว่าขับมอเตอร์ไซค์ก็อยากได้ Harley เห็นไหมครับว่าทุกแบรนด์มีตัวตนที่ชัดเจนมากเลยนะ แล้วคนที่เป็นลูกค้าก็ต้องชัดเจนด้วยเหมือนกันนะครับ ข้อ สอง แบรนด์ที่จำเพาะเจาะจงนะครับ เราอย่าเพิ่งไปทำอะไรที่มันเป็นลักษณะครบวงจรครับ แล้วยุคนี้ก็ทำไม่ค่อย work ซะด้วย ผมอยากจะยกตัวอย่างรถปอร์เช่นะครับ ชัดเจนไปเลยว่าเขาก็ทำรถสปอร์ตไม่ได้ทำรถอย่างอื่น ถ้าคุณจะเริ่มต้นจากการจำเพาะเจาะจงลงลึกซะก่อน จะทำให้สินค้าหรือบริการแบบคุณจะมีคนเลียนแบบยากขึ้นครับ และมันก็จะเป็นการดีด้วยต่อการสร้างในช่วงเริ่มต้นบนสนามแข่งขัน คุณจะยืนระยะได้ยาวขึ้น ข้อ สาม การสร้างสิ่งใหม่ ในสินค้าหรือบริการของเราควรสร้างสิ่งใหม่บนพื้นฐานที่ลูกค้าต้องการครับ เพราะว่าความคิดสร้างสรรค์เป็นสมองด้านขวา การคิดเป็นระบบระเบียบคือสมองด้านซ้าย แต่การที่เราเข้าใจทั้งความต้องการของลูกค้า แล้วนำมาต่อยอดให้แบรนด์มีความใหม่สดอยู่เสมอ ต่อความรู้สึกของเขา จะทำให้ธุรกิจของเราไม่เคยห่างหายไปจากลูกค้า ไม่ว่าลูกค้านั้นจะเป็นลูกค้าใหม่ หรือลูกค้าเก่าก็ตามครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของกลยุทธ์ในการทำแบรนด์ธุรกิจในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับว่ามีสาระสำคัญอะไรที่คุณไม่ควรพลาดเลย นี่คือตัวอย่างเคล็ดลับสำคัญที่บริษัทเหล่านี้ใช้ในการดำเนินงานของพวกเขานะครับ ข้อที่ หนึ่ง การปรับตัวต่อเทคโนโลยีนะครับ บริษัท Amazon เป็นตัวอย่างที่ดีมากนะครับในการใช้ เอ ไอ แล้วก็การใช้เรื่องของ Machine Learning เพื่อปรับปรุงเรื่องของการบริการลูกค้า และการกำหนดการจัดการสินค้าต่างๆ การใช้เทคโนโลยีเหล่านี้แหละครับทำให้ Amazon สามารถทำนายความต้องการของลูกค้า แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการจัดส่งสินค้าได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ ข้อที่สองนะครับเรื่องของความยั่งยืนและความรับผิดชอบต่อสังคมทำแบรนด์สมัยนี้นะครับคุณไม่รับผิดชอบสังคมไม่ได้นะครับ แบรนด์อย่าง Patagonia นะครับเป็นบริษัทที่ทำเรื่องเกี่ยวกับเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายกลางแจ้งนะครับเขาดำเนินธุรกิจที่เน้นเรื่องของความยั่งยืนแล้วการรับผิดชอบต่อสังคม ด้วยการใช้วัสดุรีไซเคิลแล้วก็วัสดุที่ดูมีความเป็นออร์แกนิกนะครับมีโปรแกรมหนึ่งที่ชื่อว่า Worn Wear ที่อยู่ใน Patagonia นะครับเป็นโปรแกรมที่ encourage ให้เราอยากจะซื้อสินค้านะครับไม่ว่าจะเป็นการซ่อมแซมการซื้อ หรือว่าเครื่องแต่งกายมือสอง ข้อที่สามนะครับการวิเคราะห์ข้อมูล Netflix นะครับใช้การวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อทำความเข้าใจแล้วก็ทำนายความชอบของผู้ใช้บริการนะครับซึ่งการวิเคราะห์นี้จะทำให้ Netflix สามารถที่จะแนะนำภาพยนตร์หรือว่ารายการทีวีที่ตรงกับความสนใจของลูกค้าได้เป็นอย่างดี ข้อที่สี่นะครับเรื่องของความยืดหยุ่นแล้วก็การปรับตัวนะครับแบรนด์อย่าง Zara หรือว่า Shein นะครับเป็นแบรนด์เสื้อผ้าชั้นนำที่มีความสามารถในการตอบสนองต่อแนวโน้มของแฟชั่นที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับด้วยระบบที่เราเรียกว่า supply chain ที่ทั้งยืดหยุ่นแล้วก็สามารถผลิตได้อย่างรวดเร็ว ในเรื่องของการสร้างแบรนด์และการตลาดนะครับเป็นข้อที่ ห้า ที่ Nike เนี่ยได้ใช้กลยุทธ์การตลาดดิจิทัลผ่านโซเชียลมีเดียแล้วก็แอปมือถือต่างๆ เพื่อเข้าถึงการดึงดูดของลูกค้านะครับรวมไปถึงการใช้อินฟลูเอนเซอร์แล้วก็แคมเปญการตลาดที่สร้างสรรค์มากๆเลยนะครับทำให้เราสามารถรับรู้แบรนด์แล้วก็เพิ่มยอดขายได้ด้วย ข้อที่หกนะครับเรื่องของการจัดการความเสี่ยงและความมั่นคง ถึงแม้ว่ารถยนต์โตโยต้าจะต้องสู้รบกับรถยนต์ไฟฟ้าที่มาจากจีนนะครับแต่ยังไงก็ตามเราก็ต้องยอมรับความเยี่ยมยอดในเรื่องของการจัดการความเสี่ยงและกระบวนการผลิตของโตโยต้าที่ช่วยลดข้อผิดพลาด แล้วก็เพิ่มความมั่นคงในการผลิตมากยิ่งขึ้นครับข้อที่เจ็ดนะครับเรื่องของการสร้างนวัตกรรมและการพัฒนาผลิตภัณฑ์แบรนด์ Apple เนี่ยต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าการนำเสนอ Product ใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ iPhone iPad Apple Watch นวัตกรรมเหล่านี้ไม่เพียงแต่ตอบสนองความต้องการของตลาดนะครับ แต่ว่ายังสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับอุตสาหกรรมอีกด้วย แล้วก็ข้อสุดท้ายข้อ แปด นะครับ การร่วมมือในเชิงพันธมิตร ยกตัวอย่างแบรนด์ Spotify ครับทำการร่วมมือกับบริษัทรถยนต์ต่างๆ เช่น Tesla เพื่อให้บริการสตรีมมิ่งเพลงนะครับในรถยนต์ ซึ่งความร่วมมือแบบนี้ทำให้เขาสามารถเปิดโอกาสในตลาดใหม่ๆ และ Spotify กำลังจะมีบริการต่างๆ ที่เข้าถึงลูกค้าในช่องทางใหม่ๆ อีกด้วย และถ้าคุณอยากจะทำแบรนด์ให้ประสบความสำเร็จนะครับ การที่มีที่ปรึกษาเหมือนกับเป็นเส้นทางที่จะทำให้คุณไม่ต้องไปเสียเวลาลองผิดลองถูก ถึงแม้ว่าในเบื้องต้นเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันมีค่าใช้จ่ายนะ แต่ในระยะยาวแล้วเนี่ยการมีที่ปรึกษาจะช่วยลดระยะเวลาการทำงาน แล้วคุณก็จะได้งานที่เป็นมืออาชีพมากขึ้นนะครับ โอกาสที่จะเข้าถึงเป้าหมายของธุรกิจที่ตั้งเอาไว้เนี่ย โดยเฉพาะเรื่องของแบรนด์ที่จะสร้างให้มันเกิดคุณค่าจำเป็นที่จะต้องมีทีมงานที่มีมุมมอง มีประสบการณ์ และเข้าใจในเรื่องของการสร้างตราสัญลักษณ์ให้เกิดคุณค่าครับ ทำแบรนด์ให้คนรักคนชอบไม่ง่ายนะครับ ยิ่งทำแบรนด์ให้ขายก็ยิ่งท้าทาย แต่สิ่งที่ท้าทายยิ่งกว่านั้นทำอย่างไรให้แบรนด์ของเราอยู่ได้อย่างยั่งยืน พวกเรา EXDAY มีคำตอบเรื่องนี้ให้คุณ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ